สวัสดีครับสวัสดีครับ คลิปนี้ มาเชิญชวนพี่น้องชาวสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษละแวกใกล้เคียงปราสาทตาเมือนธมนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม
วันที่เจ็ดวันอาทิตย์นี้นะครับ พวกเราจะไปปราสาทตาเมือนธมกันนะครับ
อืม
ใครจะไปด้วยเสียปุ๊ไปนะ
ไปไปไป
เสียปุ๊ไปด้วยประธานห้างบอกขอเวลา ขอคิดก่อนห้าสิบห้าสิบเพราะงานเยอะช่วงนี้เพราะเพิ่งปล่อยกับไอเพลงหัวใจเสียอิ๋วไป
หัวใจเสียอยู่
แล้วก็วิ่งเยอะด้วยตอนนี้
เรา
น่าจะมาแรง
อะไร
นะครับ วันที่เจ็ดเอ้ยวันที่ยี่สิบเจ็ดวันอาทิตย์นี้นะครับ เราเจอกันที่ปราสาทตาเมือนนะครับ
พี่จะได้ไป มอไซค์
เอ่อที่แรกว่าจะรถยนต์ตอนนี้กระแสมันแรง กระแสจะไปตาเมือนเยอะ
รถ รถรถน่าจะเยอะ
ถ้าคนละแวกนั้นอ่ะ คนละแวกสุรินทร์ศรีสะเกษ บุรีรัมย์เนี่ยผมแนะนำให้ขับมอเตอร์ไซค์ไปดีกว่า
อืม
เพราะรถเยอะแน่นอน วันอาทิตย์เจอกันแล้วก็ใครมาอยู่ในทีมผม ผมแจกเสื้อฟรี อ่าผมแจกเสื้อฟรีนะครับ เจอกันครับวันอาทิตย์นี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ